หลังแฟนเก่าลง ไบร์ท นรภัทรควงนางงามสาวโบกี้เชริสาเที่ยวญี่ปุ่น คนแห่จับตาอดีตแฟนสาวโพสต์ข้อความจากหนังเรื่องความซื่อสัตย์ทำหลายคนโยงแต่ล่าสุด พระเอกหนุ่มโพสต์สตอรี่อันนี้โอเคจบเรื่อง หลังจากที่ก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มไบร์ท นรภัทรออกมาเปิดตัวว่ากำลังคบกับสาวมิ้นท์แฟนสาวสวย นอกวงการและมีโมเมนต์สวีทหวานออกมาให้เห็นเรื่อยๆก่อนที่ต่อมาในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนุ่มไบร์ท นรภัทรออกมายอมรับว่าเลิกกับแฟนสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อปลายเดือนกรกฎาคม หลายคนกำลังจับตามองว่าหนุ่มไบร์ทดูเหมือนจะ move on อย่างรวดเร็ว เพราะมีภาพไปเที่ยวญี่ปุ่น ลงรูปภาพมุมเดียวกับโบกี้เชริสาสาวสวยดีกรีนางงาม เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ปัตตานี สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่เพิ่งเลิกรากับแฟนสาวนอกวงการไปไม่นาน ล่าสุด ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมของสาวมิ้นท์อดีตแฟนเก่าไบร์ท นรภัทรก็พบว่ามีการลงสตอรี่เป็นเนื้อเรื่องช่วงหนึ่งของหนังที่มีบทพูดว่า ถ้าผมได้เรียนรู้อะไร ก็คือความรักไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบมันแค่ต้องซื่อสัตย์ นอกจากนี้ยังมีการโพสต์เพลง ลาก่อน เจ้าของที่ My Favorite แต่งานนี้ไม่ต้องเดากันให้เมื่อว่าหนุ่มไบร์ท นรภัทรและอดีตแฟนสาวมีปัญหากันหรือไม่เพราะฝ่ายพระเอกหนุ่มได้โพสต์สตอรี่เป็นแชทที่พูดคุยกับแฟนเก่ามีการส่งข่าวเรื่องการ move on เร็วไปให้ฝ่ายหญิง ซึ่งฝ่ายอดีตแฟนก็ตอบกลับว่า คุณพี่น้องอยากกราบงามๆ หนุ่มไบร์ทก็เลยบอกว่า ฮ่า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 รับเฉพาะเบญจาง เรียกว่าคู่นี้จบสวย ไม่มีตีกันแน่นอนจ้า